สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนชยาคำใจดี มัธยมศึกษาปีที่3/5เลขที่6ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชมัยพรศรีใส ชั้น3/5เลขที่9ค่ะ
ผมเด็กชายนวินปิงนาชั้น3/5เลขที่20ครับ
ดิฉันเด็กหญิงเกวลีชัยวุฒิมัธยมศึกษาปีที่3/5เลขที่22ค่ะ
ก็ผมชื่อชินทิพย์โคอาริยกุลสุดหล่อครับ เลขที่25ม.3/5ครับ
เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ผัดไทย
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ไข่
แล้ววันนี้ ดูเมนูกัน
มาดูเลยค่ะ
มาดู เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมที่จะต้องใส่ผัดไทย ที่เราจะใส่นะคะก็มีเต้าหู้ กระเทียมไข่มะนาว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซอสมะขามซอสมะขามผัดไทยอันนี้กุ้งแห้งอันนี้ต้นหอมเอ้ย อันนี้ถั่วงอกอันนี้เส้นเล็ก ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำผัดไทยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กระเทียมก่อนนะคะ เฮ้ยยังไม่เหลือเลย
ก็ผัด แล้วชะเอมไป
ต่อไปนะคะเราก็ต้องใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ
ช้อน
นะคะ ใส่พอดีนะคะ ผัดให้พอเหมาแล้วก็หอมนะคะ จากนั้นเราก็ผัดเข้าไปพร้อมกับไข่ทอด แล้วก็เคี่ยวเลยวะ
ต่อไปนะคะ เราก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อไป เราจะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่พอประมาณ ค่ะ จากนั้นก็ผัดให้หอม
แล้วก็ตามด้วยซอสครับ เส้นก่อน
ค่ะ ผัดให้สุก จากนั้นก็ใส่ซอสนะคะ ไม่ใส่เยอะมาก ใส่พอประมาณ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน น้ำปลา น้ำปลาเลย
ผ่อนไฟค่ะ
จากนั้นก็ผ่อนไฟให้เบาลงนิดหน่อย แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุก
ครบ เกือบครบทุกคนแล้ว โจ๊กเกอร์ เดี๋ยวก่อน โจ๊กเกอร์ เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ใส่ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกเลย ใส่ แล้วก็ใส่ถั่วงอกนิดหน่อยนะคะ หยดน้ำหน่อย หยดน้ำหน่อย แล้วก็ใส่น้ำหน่อยนะคะ เพราะมันถ้าแห้งก็ใส่น้ำเพิ่มปรุงเข้าไป แล้วก็ ก่อนนะ นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ หั่นมะนาวก่อน